ดวงคนเกิดพุธกลางคืน ในเดือนตุลาคมปี 2567 จะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเดือนเนาะที่เราสามารถไปเสริมดวงโดยการไปทำบุญสร้างกุศลซึ่งในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ตรงกับวัน ออกพรรษาพอดีนะครับก็แนะนำเนาะให้ทุกคนไปเสริมดวงในการเข้าวัดเข้าวาทำบุญในเดือนนี้นะครับก็พิเศษนะเราจะมีไพ่ใหม่เข้ามา2ชุดนะครับชุดแรกนะครับเป็นชุดCattitude นะครับทาโร่เป็นไพ่น้องแมวด้านหลังก็สวยด้านหน้าก็สวยนะครับสวยงามมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าคำทำนายจากน้องแมวแบบนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะอีกหนึ่งชุดนะอีกหนึ่งชุดก็คือเป็นไพ่ ขลังนะครับด้านหลังนี่ก็เป็น คล้ายๆชุดอาราตีไฟนะด้านหน้านะหน้าไพ่ก็จะเป็นไพ่เกี่ยวกับเทพนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการกระทำก็จะมีความแม่นความปังนะมีความแม่นไม่เกรงใจใครนะสวยงามมากทุกๆใบออกจะดาร์กๆนิดนึงแต่ก็ได้รับคำทำนายที่ตรงและก็แม่นแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับคนเกิดพุธกลางคืนนะครับในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรนะครับเราเรียนเรื่องของสภาวะพลังใจนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับดูซิตำแหน่งแรกตำแหน่งตัวตนจุดเด่นนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ เด็กถือดาบนะครับพลังงานเด็กถือดาบตัวตนของคุณเนี่ยมันเป็นพลังงานความสร้างสรรค์นะมีความเก่งนะครับกระตือรือร้นนะแล้วก็คิดไวทำไวนะครับคิดอะไรต้องทำเลยนะจุดเด่นในช่วงนี้ค่อนข้างจะเป็นจุดที่ดีนะของตัวคุณเองที่จะทำให้เกิดความสำเร็จได้นะความคิดสร้างสรรค์ต่างๆหรือว่าการริเริ่มทำทุกสรรพสิ่งอย่างเนี่ยให้มันเกิดผลสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะมาดูซิในเรื่องของ ข้อเสียนะครับข้อเสียเป็นอะไรข้อเสียไพ่ขึ้นเป็น อัศวินถือถ้วยนะครับในเรื่อง อัศวินถือถ้วยเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของความไม่แน่ไม่นอนนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์เหมือนกันนะบางทีทำอะไรตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็มีเหตุ <laughs> มีเหตุที่ทำให้มันใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะครับแล้วก็ทำให้บางทีมันกลัวนะคืออารมณ์ไปอารมณ์มาเนี่ยมันก็กลัวด้วยนะกลัวทำให้ไม่ลงมือทำนะแล้วเนี่ยมันต้องลุยนะอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราต้องตั้งสตินะครับในเรื่องของการกระทำเพื่อบางทีมีความคิดสร้างสรรค์แล้วเนี่ยถ้าหากมันเกิดแต่ความกลัวนะครับไม่กล้าลงมือทำเนี่ยมันก็ทำให้เนื้อต่างๆที่คุณอยากจะให้เกิดความสำเร็จมันก็ค่อนข้างมีผลได้ยากนะครับอ่ะมาดูซิในเรื่องของคนรอบข้างเป็นอย่างไรนะครับคนรอบข้างไพ่คือเป็น3ถ้วย3ถ้วยดีนะเห็นไหมไพ่ขึ้นในเรื่องการเฉลิมฉลองนะครับเรื่องคนช่วยเหลือก็มีนะมิตรภาพมีคนมาช่วยเหลือเป็นคนในครอบครัวเป็นคนที่รักนะเป็นคนรอบข้างเป็นคนใกล้ตัวมาสนับสนุนช่วยเหลือนะครับเกื้อหนุนเกื้อกูลแล้วก็ช่วยอย่างเต็มที่ด้วยนะครับอ่ะมาดูต่อนะครับว่าอุปสรรค อุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือดาบนะครับ พลังงานอัศวินถือดาบเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นความขัดแย้งนะครับที่จะมีโอกาสที่จะเกิดแล้วก็มีแรงกดดันมีการแข่งขันต่างๆที่คุณเองต้องฝ่าฟันผ่านไปให้ได้นะครับอุปสรรคต่างๆมักมาแต่สิ่งภายนอกแต่ถามว่าภายในมีไหมมันก็จะมีเรื่องความไม่มั่นใจอย่างที่บอกว่าเรื่องของพลังงานจิตใจก็ต้องมีความเข้มแข็งนะอย่างน้อยๆไอ้สิ่งที่คุณคิดนะครับแล้วก็คนรอบข้างที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยมันเหมือนเป็นแรงผลักดันให้คุณเนี่ยผ่านพ้นแรงกดดันต่างๆไปได้นะครับวาสนาเป็นอย่างไรดูซิ วาสนาไพ่ขึ้นเป็น The Hierophant นะครับในเรื่องของเทพเทวาไพ่เนี่ยเป็นไพ่นักบวชนะ <laughs> อยู่ในศีลธรรมคือพลังงานของศีลธรรมนี่แหละนะการคิดดีแล้วก็ทำดีพูดดีเนี่ยอาจจะหนุนนำให้ในเรื่องของความสำเร็จวาสนาของคุณเนี่ยก็จะมีพลังงานที่ดีแล้วก็จะทำอะไรก็เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถือได้ว่าเหมือนเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาแล้วก็เมื่อเราขอพรนะครับเมื่อเราทำอะไรเนี่ยก็ย่อมสำเร็จได้ง่ายแต่ก็ต้องอยู่ในศีลธรรมด้วยเช่นกันนะครับมาดูด้านต่างๆดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มที่ความรักนะครับคนโสดสนิทเป็นอย่างไรนะดูพลังงานจักรวาลซิจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการจับมือนะมีได้รับการช่วยเหลือนะพลังงานของจักรวาลเนี่ยกำลังจะบอกว่าในเรื่องคนที่ช่วยเหลือจะเป็นจุด เด่น <laughs> เป็นจุดสำคัญนะครับของคนที่กำลังมีเข้ามานะกำลังที่จะมีความรักเข้ามานะความรักคนโสดเนี่ยไพ่ขึ้นพลังงานค่อนข้างดีนะเรื่องของการที่ต้องมีความเชื่อมั่นนะแล้วก็ส่งพลังบวกเข้าหาในเรื่องของพลังงานจักรวาลเพื่อจะดึงดูดนะครับดึงดูดพลังงานที่ดีสร้างสรรค์ความรักความคิดสร้างสรรค์คิดบวกๆนะครับยิ่งคุณมีความคิดบวกเท่าไหร่เนี่ยมันจะดึงดูดในเรื่องของความรักเนี่ยเข้าหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของความรักนะครับในห้วงช่วงนี้นะอดีตเป็นอย่างไรบ้าง อดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระรามนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น My King ในเรื่องของความรู้สึกนะหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ต้องยิ้มสู้นะไพ่ขึ้นว่าต้องยิ้มสู้ต้องฝ่าฟันด้วยพลังใจของตัวคุณนะครับแล้วต้องมีการตัดสินใจที่ดีนะเรื่องต่างๆที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปนะครับในเรื่องของความรู้สึกต่างๆมันก็ต้องค่อยๆนะค่อยๆเป็นค่อยไปในเรื่องของการ สร้างความรู้สึกที่ดีนะครับปัจจุบันนะครับไพ่ขึ้นเป็นพหุชราแล้วก็ขึ้นเป็นราชินีถือดาบต้องข่มจิตข่มใจเพื่อที่จะไปต่อแล้วก็สร้าง ความสุขนะมันเหมือนบางครั้งบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกกดดันตัวเองจนเกินไปอันนี้ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าสิ่งที่มันเป็นความกดดันตัวเองเนี่ยมันจะทำให้ใจไม่เปิดนะครับใจมันไปไม่ค่อยได้นะเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระแม่ลักษมีนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าหญิงถือถ้วยมันมีในเรื่องของความรักที่ดีๆเนี่ยเริ่มจะดีขึ้นแต่ก็ต้องเริ่มจากใจตัวคุณก่อนถ้าใจคุณเริ่มที่จะเปิดใจไม่ได้เนี่ยคือมันต้องเริ่มจากการเปิดใจตัวคุณก่อนแล้วก็ความรักดีๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นด้วยนะในอีกทางหนึ่งเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักมันเป็นสิ่งที่คุณเองต้องปรับใจนะครับปรับใจให้ดีในเรื่องของความสุขความรู้สึกที่ดีเนี่ยมันจะค่อยๆสร้างแล้วก็บังเกิดผลที่ดีได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับ เรื่องของคนมีคู่ดูซิว่าพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของฤาษี พลังงานฤาษีเนี่ยพลังงานของพ่อแก่นะพ่อแก่ฤาษีเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะเกี่ยวกับความต้องใจเย็นนะเกี่ยวกับพลังงานที่บ่งบอกในเรื่องของความรักที่จะต้องใช้เหตุและผลนะอย่าใช้แต่อารมณ์นะครับในเรื่องต่างๆมันเป็นเรื่องของการที่มันต้องเรียนรู้กับสิ่งที่มันผ่านๆมาจนมาถึงปัจจุบันนะพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยช่วยเหลือหนุนนำนะในเรื่องของความรักคู่ของคุณให้ดียิ่งขึ้น เรามาดูกันนะว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไร เจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นหริหระนะครับแล้วขึ้นเป็น5ไม้ ในเรื่องของเจ้าชะตาเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันค่อยๆปรับนะครับเป็นการค่อยๆปรับเกิดจากการที่มันต้องค่อยๆเรียนรู้ในเรื่องของหัวใจในเรื่องของความรู้สึกของเขาและมาสู่การคัดกรองนะมาสู่การที่มันต้องปรับใจไพ่ขึ้นในเรื่องของ5ไม้การสู้คนเนี่ยมันถึงการที่เราก็ต้อง เข้าใจถึงความรู้สึกเขาด้วยนะแล้วเขาก็จะค่อยๆเข้าใจความรู้สึกตัวคุณด้วยนะมันเป็นเรื่องของการที่มันค่อยๆที่จะเปิดใจคุยกันดูซิว่าตัวเขาเป็นอย่างไร ตัวเขาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของนรสิงห์นะแล้วขึ้นเป็นเจ้าชายถือถ้วยนะไพ่ขึ้นฟังเสียงหัวใจเขาพยายามฟังเสียงหัวใจคุณนะแต่ถามว่าคุณฟังไหมก็ฟังแต่บางทีมันก็ยังมีอัตตาอยู่บ้างนะไพ่ขึ้นถือปืนเลยนะ มันเป็นเรื่องของการที่ก็ต้องลดอัตตาตัวตนของคุณเนี่ยลงนิดหนึ่งไม่งั้นเนี่ยเขาเองก็ไม่ยอม <laughs> เขาเองก็ไม่ยอมเหมือนกันแต่ถามว่าเขาฟังไหมมันก็ฟังนะครับในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันเป็นในเรื่องของการปรับความเข้าใจเนี่ยมันก็ต้องมีให้มากๆไม่งั้นเนี่ยปัญหาก็จะเกิดได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะครับมาดูในเรื่องของพลังงานจักรวาลนะครับจะบอกอะไรกับคุณสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความทุกข์ใจนะในเรื่องของการปล่อยใจนะแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเยอะๆในเรื่องของการกระทำในห้องช่วงนี้ในเรื่องความสำเร็จนะมักมาจากจิตใจที่มีความมุ่งมั่นนะครับจิตใจที่มีความตั้งใจนะพลังงานของจิตใจของตัวคุณพลังงานของพลังงานที่จะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดความสำเร็จอยู่ที่ การตั้งใจนะอยู่ที่แรงบันดาลใจอยู่ที่พลังใจของตัวคุณนะแล้วเนี่ยไม่ต้องไปคิดเยอะใช้ใจนำมาก่อนเพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จนะครับมาดูซิว่าช่วงนี้นะครับจะได้งานทำไหมดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของโอกาสที่จะเริ่มมีเข้ามารวมไปถึงเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับรวมไปถึงเรื่องโอกาสที่มากับผู้คนรอบข้างช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลให้ได้รับความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นพลังงานที่เกี่ยวคนรอบข้างนะแล้วไพ่คนรอบข้างของคุณเองเนี่ยขึ้นเป็น3ถ้วยด้วยนะครับในเรื่องของพลังงานที่มันจะมีโอกาสที่ดีเข้ามามากยิ่งขึ้นได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณเนี่ยได้มีโอกาสมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเรามาดูในเรื่องของคนที่ทำงานประจำนะครับดูซิว่าพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความเชื่องช้านะความเชื่องช้าเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นส่วนที่ไม่ดีนะพลังงานจักรวาลหมายถึงในเรื่องการทำอะไรที่มันไม่ต้องรวดเร็วจนเกินไปไม่ต้องรีบร้อนอะไรจนเกินไปเป็นการที่คุณหยุดนิ่งสักแป๊บหนึ่งเพื่อดูความเป็นไป เพื่อดูข้อแก้ไข เพื่อดูตรวจสอบว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรแก้ไขอะไรควรปรับให้ดียิ่งขึ้นนะบางทีทำอะไรช้าๆสักหน่อยหนึ่งไม่ใช่ว่าช้าไปทั้งหมดนะเป็นการช้าเพื่อจะหยุดดูเพื่อจะรับพลังงานที่ดีรับโอกาสที่ดีบางครั้งคุณอาจจะมองข้ามอะไรบางอย่างไปก็ได้นะครับมาดูซิว่าในห้วงช่วงนี้นะครับงานเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการงานต้องตรวจสอบ <laughs> บอกแล้วมันมีพลังงานที่ต้องแบบ ต้องหยุดดูนิดหนึ่งนะไม่งั้นเนี่ยในเรื่องปัญหามันเริ่มเกิดขึ้นในเรื่องของงานที่ทำนะครับในสิ่งที่ทำงานที่ทำเนี่ยบางอย่างมันเป็นสิ่งที่คุณเองต้องค่อยๆนะค่อยๆดูค่อยๆแก้ไขไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาที่มันเพิ่มมากขึ้นนะมันเป็นการที่คุณต้องเสริมเติมแต่งปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในเรื่องของงานที่ทำอยู่ในปัจจุบันเนี้ยมันต้องเคลียร์นะมันต้องจัดการให้เรียบร้อยนะครับมาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับดูซิว่าพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณสำหรับคนที่ทำธุรกิจไพ่ขึ้นความปังนะ <laughs> ไพ่ขึ้นโดดเด่นนะปังๆๆๆเลยนะเป็นประทัดที่ดังนะก็มีโอกาสหลายๆอย่างที่เข้ามาในเรื่องของธุรกิจเหมือนกันแต่ก็มันอยู่ที่จิตของคุณเนี่ยส่งพลังงานถึง พลังงานจักรวาลมากน้อยแค่ไหนด้วยและความปังเหล่านั้นน่ะมันจะมาตามความคิดเลยมันจะมาตามความปรารถนาของตัวคุณเลยนะครับมาดูซิว่าธุรกิจช่วงนี้เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการแบ่งชิ้นเค้กนะ มันเริ่มที่จะ แบ่งสรรปันส่วนนะในเรื่องของธุรกิจต่างๆเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องระมัดระวังด้วยการแบ่งสรรปันส่วนอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ความรอบคอบแล้วก็อยู่ที่คุณจะจัดสรรเวลาจัดสรรงานจัดสรรผู้คนได้ดีแค่ไหนนะครับหากจัดสรรดีทุกอย่างมันปังมันอยู่ที่ว่าคุณต้องมีการวางแผนให้มันรอบคอบยิ่งขึ้นนะครับ มาดูในเรื่องของการเงินนะครับดูซิว่าพลังงานจักรวาลนะครับการเงิน จะเป็นอย่างไรดูซิเรื่องพลังงานจักรวาลไปคืออิสรภาพนะครับ มันเป็นเรื่องของสิ่งที่เราคิดออกไปอยากมีความอิสรภาพทางการเงินนะครับไม่อยากจะมีข้อผูกมัดนะไม่อยากที่จะ เกิดเรื่องที่มันไม่ดีเกิดเรื่องร้ายๆ ขาดแรงบันดาลใจนะมันเป็นการที่คุณต้องสร้างแรงบันดาลใจที่ดีก่อนก็แล้วกันนะเรื่องพลังงานดึงดูดที่ดีเนี่ยมันต้องคิดที่ดีก่อนเพื่อจะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาเกิดความสำเร็จมากขึ้นแต่ถ้าคุณส่งจิตไปด้วยความทุกข์ส่งจิตไปด้วยความสิ้นหวังเนี่ยมันทำให้เหมือนพลังงานสิ่งลบๆเหล่านั้นนะมันก็ดึงดูดเข้าหาตัวคุณอีกนะในเรื่องของการที่ต้องคิดในสิ่งที่ดีก่อนส่งผ่านไปถึงพลังงานจักรวาลและพลังงานจักรวาลก็จะส่งพลังงานที่ดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณดึงดูดสิ่งดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณมากขึ้นนะครับมาดูซิว่าการเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรดูเรื่องของค่าใช้จ่ายนะค่าใช้จ่ายไปขึ้นในเรื่องของสิ่งที่ต้องเก็บนะสิ่งที่ต้องจัดการนะคือมันมีหลายอย่างที่มันต้องจัดการแก้ไขเพื่อที่จะปรับปรุงนะเพราะมีเรื่องรายจ่ายออกมาเยอะจนเกินไปและมันเก็บไม่อยู่แล้วอ่ะมันเหมือนออกไปหมดเลยโดยที่มีโอกาสที่มาจากอารมณ์นะมีบางอย่างที่มันเก็บซ่อนอยู่ในเรื่องของรายจ่ายอื่นๆที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันนะเป็นในเรื่องของของเสียของพังนะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันต้องใช้ต้องจ่ายต้องมีเรื่องที่ต้อง คิดตลอดเวลาและมันทำให้มันเหมือนรู้ตัวอีกทีอ้าวหมดกระเป๋าไปแล้วเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับต่อมาไพ่ขึ้น เรื่องของหนี้สินเป็นอย่างไรหนี้สินไพ่ขึ้นในเรื่องของก็ต้องจ่ายนะแต่ก็ยังจ่ายตรงนะยังไม่มีปัญหาอะไรยังไม่มีอะไรติดขัดแต่ก็เป็นเรื่องของรายจ่ายที่มันมีในปัจจุบันมากกว่านะครับเงินเก็บล่ะ เรื่องเงินเก็บไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันมีข้อตกลงกับตัวเองนะมันเป็นการดีลนะเป็นในเรื่องของการที่มันต้องจัดสรรนะคือมันเป็นเรื่องของการที่มันต้องมีการจัดการเรื่องรายจ่ายก่อนมันถึงจะมีเงินเก็บได้ดีแต่แล้วเนี่ยโอกาสมันมีอยู่ที่ว่าคุณจะทำได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่านะครับแล้วเงินลงทุนล่ะ การลงทุนไพ่ขึ้น Energy นะดีนะลงทุนช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะปังค่อนข้างที่จะดีเลยแหละแต่ว่าในเรื่องของการลงทุนเนี่ย มันเป็นการปรับสรรปันส่วนให้มันเหมาะสมกับตัวเองมากกว่าแต่หากว่ามันยังไม่พร้อมมันยังไม่อะไรเนี่ยก็ยังไม่ต้องเยอะก็ได้นะเพราะไพ่คือว่าเน้นไปเรื่องของค่าใช้จ่ายในปัจจุบันที่ต้องจัดสรรให้ดีเรื่องของเสียของพังอะไรต่างๆให้มันไม่ มาทุ่มน้ำหนักนะหรือว่ามาทำให้เกิดผลกระทบในด้านต่างๆของตัวคุณเองก็แล้วกันนะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพภายนอกเป็นอย่างไรนะสุขภาพภายในแล้วก็สุขภาพใจนะครับภายนอกและภายในภายนอกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ มันก็เป็นเรื่องของอากาศเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนักเพราะว่าภายนอกของคุณเนี่ยค่อนข้างจะดูแลดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับสุขภาพภายในไพ่ขึ้นในเรื่องของช่องท้องนะเรื่องของลำไส้ต่างๆก็มีโอกาสเราก็ต้องดูให้ดีนะมันเป็นเรื่องมาทั้งอาหารการกินต่างๆนะครับมาทั้งในเรื่องของความเครียดนะดูซิจิตใจเป็นอย่างไรนี่ความเครียดมาแล้ว10ดาบเลยนะมีโอกาสมาจากความเครียดมากกว่าจากภายนอกเพราะว่า สิ่งที่มันเป็นภายนอกการกินเนี่ยอย่างที่ไพ่บอกว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาดังนั้นเรื่องของ ปัญหาเรื่องของ โรคกระเพาะนะเรื่องของการปวดท้องอะไรต่างๆมาจากความเครียดและก็ต้องระวังเรื่องไมเกรนด้วยนะเพราะมันจะมาผลเป็นผลพวงเลยยิ่งความเครียดเรื่องอะไรก็ตามเรื่องเงินเรื่องชีวิตเรื่องการงานเรื่องความรักอะไรก็ตามก็ต้องระวังเพราะไพ่ขึ้น10ดาบคือมันคิดทบทวนมันคิดย้อนคิดกลับคิดไปคิดมาเนี่ยมันทำให้จิตใจตัวคุณเนี่ยมันตกมันหล่นนะครับแล้วก็ทำอะไรมันก็ไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจไม่ค่อยมีพลังใจดังนั้นต้องปรับจิตปรับใจรักษาสุขภาพใจของตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นจะดีกว่านะครับ มาดูในซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสุมไฟนะในเรื่องต่างๆมันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจแรงผลักดันที่จะทำให้อะไรสิ่งใดอย่างคุณจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจเป็นเรื่องของพลังใจที่คุณต้องสร้างเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะในเรื่องของการตั้งเป้าหมายการสร้างความสุขการสร้างความคิดที่ดีไพ่ขึ้นสุมไฟคือต้องสร้างแรงบันดาลใจจินตนาการความคิดเพราะไพ่ ขึ้นจุดเด่นของตัวคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องของพลังงานทางจิตใจนะพลังงานของการที่คุณมีกำลังใจที่ดีนะคุณมีความคิดสร้างสรรค์นะมันเป็นเหมือนการที่มันต้องเอาสิ่งดีๆของตัวเองเนี่ยออกมาให้เกิดความสำเร็จนะครับ ไพ่ขึ้นคว้าชัยเนี่ยในเรื่องต่างๆที่คุณคิดคุณสร้างนะครับและรวมไปถึงเรื่องของคนรอบข้างด้วยนะจะพาให้คุณเนี่ยไปคว้าชัยได้เพราะจริงๆแล้ว ไพ่ถ้วยเนี่ยขึ้นมาเยอะนะในเรื่องของการที่คุณได้รับความสำเร็จนะแต่ต้องเกิดจากการกระทำเกิดจากความมุ่งที่จะคิดที่จะให้สำเร็จนะแต่หากคุณท้อคุณถอยคุณเหนื่อยคุณไม่อยากจะทำอะไรมันก็สำเร็จได้ยากนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับพลังใจที่ต้องสร้างไฟในจิตใจของตัวคุณให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่สิทธิกริยะว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นนางกวักนะถ้าเอาทำเกี่ยวกับการค้าขายนะเรื่องของการที่บูชาเกี่ยวกับนางกวักเนี่ยก็ทำมาค้าขึ้นได้นะลองไปหาบูชาก็ช่วยหนุนนำได้เหมือนกันนะมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดก็ขึ้นอยู่กับการกระทำตัวคุณเป็นหลักด้วยนะสิ่งนี้เป็นมูเพื่อเสริมมากกว่านะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางนะในช่วงนี้ก็ทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางเพื่อจะปกปักรักษานะครับมีกินมีใช้มีความสำเร็จแล้วก็สมหวังตามปรารถนาที่คุณทำนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องการเสริมดวงในการใส่บาตรกับพระบทใหม่นะเพราะพระบทใหม่เนี่ยเป็นเหมือนออกจากเหมือนบวชแล้วกำลังเพิ่งออกจากโบสถ์เนี่ยศีลยังครบ227ข้อนะพลังงานของการที่เราใส่บาตรกับพระบทใหม่เนี่ยก็หนุนนำนะครับให้เกิดความสำเร็จสิ่งที่ปรารถนาก็สำเร็จนะอาจจะมี เอาดอกไม้ไปถวายด้วยก็ได้นะใส่ในบาตรเพื่อจะทำให้เกิดความรุ่งเรืองนะเกิดความสุขเกิดความสมหวังนะและต่อมานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของเกี่ยวกับไฟเนี่ยเกิดมาสุมไฟไพ่ขึ้นมาแล้วนะครับเป็นในเรื่องของการที่ทำบุญที่เกี่ยวกับไฟนะถวายหลอดไฟก็ได้หรือเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้เพื่อหนุนนำให้มีความสำเร็จนะแบบโชติช่วงชัชวาลเลยนะมีไฟมีพลังงานที่ดีนะมีจิตใจที่มีความมั่นคงและเกิดความสำเร็จตามความตั้งใจนั่นเองนะครับคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ เลขมงคลของคนเกิดพุธกลางคืนดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับ ปั๊บไพ่ขึ้นเป็นเลข9นะครับไพ่ขึ้นเป็นเลข5นะครับเลข9เลข5เป็นเลขมงคลของคนเกิดพุธกลางคืนนะครับเสริมดวงในด้านไหนไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่สิ่งที่คุณรอคอยนะครับสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณคาดหวังจะย่อมเกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับไปขึ้นว่าเสริมพลังงานว่าเราทำอะไรก็ตามเนี่ยที่มีการรอคอยอยู่และอยากให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นเนี่ยก็จะสิ้นสุดการรอคอยนะจะได้รับความสำเร็จตามมาในสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองนะครับแล้วเนี่ยให้เราเสริมพลังงานด้วยการที่ทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับนำเลข9เลข5นะทำเป็นวอลเปเปอร์หรือว่าจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็เป็นการเสริมดวงของคุณในช่วงนี้นะครับ